สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับกับเวลา 9 โมง กว่าๆนะครับ 9 โมงนิดๆนะครับผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปเจ้าตัวนี้นะครับ Honda City Type Z นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2000 นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับผม รถบ้านแท้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนนะครับผม รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะฮะ เป็นปี 2000 นะครับผมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ เรื่องของสีนะครับลูกค้าได้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับร่องรอยมีน้อยมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าตัดทิ้งไปได้เลยนะเรื่องของสีนะครับผม ว่าสีเนี่ยสวยนะครับสวยบางเดิมทั้งคันนะครับรถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับผม ร่องรอยก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยคันนี้ถือว่าเล็กน้อยมากเลยนะครับ สบายใจได้ครับสีสวยเงาวับแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูหลังคาครับ หลังคาไม่ซีดไม่ด้านนะครับ เรื่องของสีลูกค้าสบายใจได้นะครับผมไม่ซีดไม่ด้านไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับ นี่นะครับผม ให้ชมกันเลยนะครับ ตำหนิน้อยมากๆนะครับไฟหน้าสว่างไสวนะครับ ตัวนี้เครื่องดีมากนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้ และที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมเติม500จาก สมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการขึ้นทางด่วน บางนา เส้นกาญจนาตะวันออกนะครับมาลงบางปะอินโผล่วังน้อยซัดยาวมาโคราชน้ำมัน500นี่ยังเหลือนะฮะ นี่นะครับผม อยู่ที่โคราชนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ติดกับศาลเยาวชนนะครับตำบลจอหอนะครับผมลูกค้าท่านใดที่อยากจะ เดินทางมารับด้วยตัวเองก็มาได้เลยนะครับผมนัดวันนัดเวลากันนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับหรือว่าไม่สะดวกนะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้ได้นะครับผม ถ้าอยู่ไกลๆมากผมจะจัดส่งขึ้นรถสไลด์ให้นะครับถ้าอยู่ไม่ไกลอย่างเช่นจังหวัดใกล้เคียง สระบุรี สิงห์บุรีอ่างทอง ขอนแก่นชัยภูมิ สารคามร้อยเอ็ดอะไรประมาณเนี้ย ผมจะขับไปส่งให้นะครับผมถือว่าได้ไปเที่ยวด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศภายในกันครับ ภายนอกเราดูครบแล้วเนาะ ภายนอกนี่ก็คือขอย้ำอีกทีนึงนะภายนอกนี่ก็คือสีเนี่ยสวยเลยนะครับสีสวยบางเดิมทั้งคันไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับผมร่องรอยมีบ้างนะครับมีบ้างถือว่าน้อยด้วยนะครับตำหนิเรื่องของสีนี่น้อยเลยนะครับเดี๋ยวดูยางก่อนดูยางกับแม็กนะครับ ยางในสภาพดีนะครับดอกเต็ม4ล้อนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะครับมากับล้อแม็กสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กนี่สวยมากนะครับไม่มีขึ้นขี้เกลือนะ สวยกริบแบบนี้เลยนะครับทั้ง4ล้อเลยเดี๋ยวให้ดูทั้ง4ล้อก่อนที่จะเข้าไปชมภายในนะครับ เนี่ยครับผมสวยงาม ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผม195/50 ขอบ15นะครับ โอเคตัวนี้ไม่ติดแก๊สนะครับไม่เคยติดนะครับ ประหยัดมาก ถ้าได้ไปเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปใส่แก๊สนะเพราะว่า เดิมๆเขาเนี่ยประหยัดอยู่แล้วนะครับประหยัดมากๆเลยนะครับขับดีด้วยนะครับผมนี่ครับล้อแม็กฝั่งขวา ล้อหลังนะฮะนี่ครับ สวยงามแบบนี้นะครับ เฉพาะแม็กกระยางนี่ก็หลายตังค์แล้วนะฮะ ดูล้อหน้าฝั่งขวาครับ สวยงามนะครับแม็กเนี่ยสภาพดีเลยนะครับไม่มีขึ้นขี้เกลือนะ แบบนี้เลยนะครับผมชัดเจนนะ ผมพยายามจะชัดเจนนะครับผมพยายามมากๆเลยนะครับ หากลูกค้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามานะครับ 083 000 5440 นะครับเบอร์โทรก็ 085 575 4369 หรือว่าจะโทรมาทั้ง2เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าเนี่ย <coughs> ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็เปรียบเสมือนลูกค้ามาดูด้วยตาตัวเองนะครับเนี่ยครับ ผมพยายามจะชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมถ่ายดูใกล้ๆเลยนะจี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมดูกันอีกรอบนึงก็ได้เรื่องของสีนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ดูได้เลยครับ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับดูชายล่างได้เลยครับ รถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับรถไม่เคยชนนะครับรถเดิม ลูกค้าที่ซื้อรถจากผมไปนะสบายใจได้นะครับรถที่ชนหนักมาผมไม่รับเข้ามานะครับเดี๋ยวจะเสียชื่อผมเองนะครับ แล้วก็เรื่องเอกสารเนี่ยการโอนการอะไรเนี่ยผมรับประกัน 1,000,000% เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าโอนไม่ได้ผมรับคืนนะครับ รับคืนแน่นอนนะครับผมรถโอนไม่ได้ มันขายไม่ได้อยู่แล้วครับผม แต่รถของผมนะโอนได้ทุกคันนะครับ แต่ผมจะรับประกันให้ลูกค้านะครับเพื่อให้ความเกิดความสบายใจนะครับ รถของผมโอนได้นะครับโอนได้ทุกคันไม่มีคันไหนโอนไม่ได้หากโอนไม่ได้ผมคืนเลยคืนเต็มด้วยนะครับ นี่นะครับพยายามจี้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ รถของผมเนี่ยสามารถวิ่งไกลได้นะครับต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับไม่มีการพังกลางทางหรือว่าน็อกกลางทางนะครับผม เนี่ยผมจี้ให้ดูเลยนะครับตำหนิไม่มีนะฮะมีน้อยนะฮะ มีตรงนี้ครับ เจอแล้วตำหนินิดเดียวนะครับ เดี๋ยวไล่ดู ก่อนที่จะเข้าไปชมภายในนะครับ นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับไม่ต้องกลัวครับเครื่องเสียงมีใช้งานได้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูฝากระโปรงนะฮะ สีนี่สวยเงาวับนะฮะ ได้เป็นสีเดิมด้วยครับรถยังไม่เคยทำสีนะครับ ดูหลังคากันอีกรอบนึงนะฮะ จี้ดูใกล้ๆนะครับผม เปรียบเสมือนลูกค้าได้มาดูด้วยตาของตัวเองนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ซื้อรถจากผมนะครับตรงปกแน่นอนนะครับผมพยายามชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับ นะครับ ก็มีลูกค้าบางท่านนะครับก็มีโทรเข้ามา บอกกล่าวกับผมว่าตรงนั้นตรงนี้ขาดเหลือยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมจะรับมาเป็น ข้อที่ผมจะไปปรับปรุงนะครับผม เนี่ยครับผมให้ผมถ่ายใกล้ๆผมก็ถ่ายให้ดูนะครับ มอบความชัดเจนนะครับลูกค้าจะได้สบายใจนะครับ นี่ครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวไปดู ภายในกันครับ เริ่มต้นกันด้วยฝั่งคนขับเลยครับ เปิดมาแล้วโอ้โหครับผมข้างในสวยงามนะครับเป็นหนังสลับกับผ้ากำมะหยี่นะครับผม จี้ให้ดูใกล้ๆเลยครับ ไอ้ตรงมือจับตรงนี้เจ้าของเดิมไปหุ้มแคปล่าให้ด้วยนะครับผมก็ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงามนะครับ ข้างในเนี่ยสะอาดนะครับสะอาดหอมเลยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยซิ่งแบบนี้นะครับผม พวงมาลัยมาแบบนี้แบบ ติดรถมาเลยนะครับ ติดรถมาจากเจ้าของเดิมนะ โอเค อันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมสะอาดสะอาดนะอ่ะเดี๋ยวดู ผมเคยพลาดนะ ไม่รู้เรียกว่าพลาดหรือเปล่านะครับผมเคยเจอลูกค้าที่เข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับเขาบอกว่า เบาะผ้ามันสกปรกไปนะครับ ไม่เป็นไรผมไม่โกรธนะครับผมไม่โกรธไม่ว่ากันผมก็จะเอาจุดนั้นมาเป็นข้อปรับปรุงแก้ไขนะครับ ผมจะถ่ายดูใกล้ๆเลยนะนี่ครับผม คันนี้เนี่ยสะอาดนะครับไม่ต้องห่วง ถ้าคันไหนที่มันสกปรกมากๆนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ถ้าคันไหนที่มันสกปรกมากๆเนี่ยผมจะ ซักให้เลยนะครับผมถอดออกมาซักนะครับนี่ครับแต่คันนี้ไม่ต้องเลยนะนี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับลูกค้าผมชัดเจนนะผมชัดเจนนะครับผม นี่ครับผมเบาะสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในเนี่ยถือว่า กี่เปอร์เซ็นต์ดีล่ะ80ดีไหม90ดีไหมครับผมให้ลูกค้าดูแล้วตัดสินใจเอานะ นี่ครับผมบอดี้คอนโซลด้านหน้าครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ ไม่ซีดไม่ด้านนะครับผมสวยงามนะครับ ระบบแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเลยนะครับ นี่ครับผมเครื่องเสียง ใช้งานได้ปกตินะครับสามารถเสียบรูตรงนี้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับอีกรูนึงในโทรศัพท์เรานะครับสามารถฟังเพลงได้นะครับผมโอเค เข็มไม้เนี่ยเวลารถวิ่งเนี่ยขึ้นครบนะครับขึ้นครบเลยไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องความร้อนนะครับผมน้ำมันแล้วก็ความเร็วนะครับผมขึ้นปกตินะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่ 236,480 กิโลเมตรโอ้โหวิ่งน้อยมากๆนะครับรถปี 2000 เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมชัดเจนนะผมไม่มีการไปปรับไมล์กอไมล์นะครับ บางคนบอกเฮ้ยรถปี 2000 มีด้วยเหรอวิ่ง 200,000 กว่าโลมีสิครับ มีนะครับ คนเรา การใช้งานมันไม่เหมือนกันนะครับการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับคันนี้ผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็รถทุกคันเนี่ยที่ผมขายไปลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเชื่อใจผมได้นะครับ ผมโบ้ไม่เคย หลอกลวงใครนะครับผมลูกอีสานลานยะโมนะครับ ลูกแม่ยะโมเนี่ยจริงใจซื่อสัตย์นะครับคนโคราชบ้านเองนะครับผม นี่ครับ จริงใจซื่อสัตย์นะครับโอเคนี่คือภาษาโคราชนะครับผมโอเค มาดูเบาะนะครับมาดูเบาะกันเบาะด้านหลังนะครับ นี่ครับ โอเคเป็นไงครับสะอาดไหมครับให้ลูกค้าตัดสินนะ ผมไม่พูดว่าสะอาดหรือไม่สะอาดนะเบาะนะครับ ลูกค้าดูนะครับดูกันให้ช้าๆดูกันให้ชัดๆนะครับผม ถือว่าโอเคนะ ผมขอพูดคำว่าถือว่าโอเคแล้วกันคำว่าเบาะนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ผมเคยโดนลูกค้าไงที่แบบว่ามาเขามาติเบาะนะครับเขาบอกว่า เบาะไม่ค่อยสวยไม่เหมือนในรูปอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม นี่ครับผมก็เลยคันนี้ผม ก็เลยเน้นนิดนึง นี่ครับผมเจ๊ให้ดูเลยครับ สะอาดนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงครับโอเคเนาะ ลดราคาหลักหมื่นนะครับลูกค้าลดราคาหลักหมื่นนะครับ บางครั้งบางทีมันจะให้เนี้ยบไปเลยแบบลดราคาหลักแสนมันก็ยากอยู่นะครับ แต่ รถของผมเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคนะ ผมก็คัดสภาพนะครับผมคัดสภาพไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างสีนะครับผม พอใจก็ซื้อกันไปนะครับ ไม่พอใจก็ไม่ว่ากันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายเปิดหัวก่อนเนาะ ก่อนที่จะได้ดูฝั่งซ้ายนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ รถราคาหลักหมื่นนะครับผมรถเก๋งราคาหลักหมื่นที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมจุกจิกให้ปวดสมองนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับผม Honda City Type Z นะครับผมปี 2000 นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับผมรถเดิมรถไม่เคยชนนะครับดูตะเข็บซ้ายขวาได้นะครับผม เนี่ยครับ โอเค คันนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับมียางอะไหล่ให้ด้วยแล้วก็ มีแม่แรงให้ด้วยนะครับโอเคนะครับดูครับสวยไหมครับ ไม่เคยเจาะนะครับผมรถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมมียางอะไหล่ด้วยมีเครื่องมือด้วยมีแม่แรงด้วยนะครับผม โอเค อันนี้กล่อง รองเท้านะครับผม กล่องเปล่าไม่เกี่ยวกับรถนะ <laughs> โอเคขออนุญาตปิดลงนะครับ โอเคครับไปดูฝั่งซ้ายกัน ครับ ฝั่งซ้ายได้ดูยัง น่าจะยังเนาะ <laughs> ผมก็ลืม <laughs> พอดีถ่ายนานไปนิดนึงโอเคมาดูฝั่งซ้ายกันครับเริ่มต้นที่ประตูหลังเลยนะครับนะครับสวยงามนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ4บานนะครับแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องห่วงนะครับสวยงามประมาณนี้แล้วกันโอเค สวยงามประมาณนี้นะครับ นะครับดูบอกกันอีกทีนึงนะครับ สะอาดประมาณนี้นะครับลูกค้าดูแล้วก็ตัดสินใจนะครับ แต่ผมบอกเลยนะรถคันนี้ซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับวิ่งต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับ นี่ครับโอเค มาดูประตูฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ ดูกันเลยลูกค้าเดิมเนี่ยหุ้ม Kevlar มาให้แบบนี้นะครับสวยงามดูสวยงามนะครับ ประตูก็ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นฝาครอบลำโพงนะครับมันแตกออกไป ซึ่งจะแตกต่างจากฝั่งขวานะครับประมาณนั้น ก็ไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่นะครับ โอเคนะโอเคนะครับผมชัดเจนนะครับชัดเจนนะผมชัดเจนนะครับ นี่ครับผม สวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผม ไป สวยงามมากๆเลยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้ไม่ ถ้าลูกค้าจะเอาไปติดแก๊สนี่นะผมไม่แนะนำเลยนะเพราะว่า ตอนเนี้ยรถเขาเครื่องเดิมเนี่ยเขาประหยัดน้ำมันมากๆนะครับแก๊สนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับ แต่ขออนุญาตเปิดโอเค เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับไม่มีการพังกลางทางหรือว่าน็อกกลางทางนะครับ พังกลางทางน็อกกลางทางขึ้นมาเนี่ยผมรับซื้อคืนเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับลูกค้า โอเคนะฝากระโปรงก็จะมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะครับ โอเคมาดู ด้านหน้าฝั่งซ้ายกันก่อนเลยครับไล่มาเลยนะครับ เดิมแน่นอนนะครับผม รถเดิมแน่นอนนะครับไม่เคยชนหนักนะครับ นี่ครับผมโอเคแผ่นเพจยังอยู่นะครับนี่ครับ แผ่นเพจยังอยู่นะครับรถปี 2000 นะครับ โอเคเครื่องดีแบตดีช่วงล่างดีนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม โอเคครับ แบบนี้นะแบบนี้นะ ลูกค้าดูได้นะครับดูความสะอาดนะครับ รถราคาหลักหมื่นเนี่ยผมว่าได้สภาพแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเข้าเต็นท์เนี่ย ผมว่าแพงกว่านะ ผมไปเห็นมาแล้วนะครับผมตัวนี้อยู่ในเต็นท์เนี่ยราคาต่างจากผมลิบเลยนะ อันนี้ผมเน้นขาย เรียกว่าขายราคาแบ่งปันเนาะ ครับกำไรก็พออยู่ได้นะครับพอได้เลี้ยงชีพนะครับ ขายแพงเขาก็ไม่ซื้อใช่ไหมครับเป็นผมผมก็ไม่ซื้อครับ ถ้ามันแพงเกินไปผมก็ไม่ซื้อนะครับถ้าเป็นผมนะฮะ แต่ครั้นี้ผมบอกได้เลยนะลูกค้าคุ้มมากๆเลยนะครับซื้อไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรเลยครับผม นี่ครับฟงฟิล์มก็ได้นะครับผม อยู่ที่ความชอบนะครับ ลูกค้าบางคนก็อาจจะบอกว่าฟิล์มมืดไปหรือว่าฟิล์มใสไปก็ค่อยไปปรับปรุงแก้ไขเอาเนาะเรื่องของฟิล์มนะครับผม แต่นี้ก็ผมว่าโอเคนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนี่ครับกระจกหลังก็เป็นไล่ฝ้าให้อย่างดีนะครับรับสัญญาณวิทยุได้อย่างดีนะครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราไปสตาร์ทเครื่องกันนะครับ มาฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ one two three เรียบร้อยครับเครื่องติดไปแล้วนะฮะ เครื่องติดไปแล้ว <coughs> ต่อไปนะครับ โอเคมาดูเดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ดูนะครับลูกค้า ว่าจะมีควันมีไอขึ้นไหมนะครับ นี่ครับ ขี้ให้ดูเลยครับ ไม่ควันไม่ไอไม่พ่นนะครับผมเครื่องดีมากๆนะครับลูกค้า เครื่องดีมากๆนะครับ <coughs> ขอไปครับ เครื่องดีมากๆ เครื่องดีช่วงล่างดีแน่นอนนะครับ ลูกค้า เครื่องดีช่วงล่างดีแน่นอนนะครับ นี่ครับผม ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับ ในเสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียง พัดลมนะครับ เสียงพัดลมเสียงสายพานนะครับ เสียงเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงลง คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กับราคาที่ผมจะลงไปนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ผมตัวนี้เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับพรบภาษีอยู่ที่เดือนมีนาคม 2566 นะครับ วันที่ 17 นะครับผม สามารถใช้งานได้อีกเดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็ไป ต่อเอานะครับ ภาษีน่าจะประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ ต่อปีนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมโบนะครับ พร้อมกับรถเก๋ง Honda City Type Z ปี 2000 เครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับผม เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ สีสันสวยงามเงาวับ ตำหนิมีน้อยมากๆเลยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าไปก่อนนะครับ สนใจไงก็โทรเข้ามานะครับ 0855754369 นะครับ 0855754369 หรือว่าจะแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 083 000 5440 นะครับ หรือว่าลูกค้าจะสะดวกโทรมาได้ทั้ง 2 เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค วันนี้ผมโบนะครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ